สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้อีกหนึ่งชนิดของยายมะนาวที่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ จะเรียกว่าเป็นว่านก็ได้นะคะทุกคน ต้นนี้มีชื่อว่า พลับพลึงค่ะ ต้นพลับพลึงนะคะ แต่ว่าพลับพลึงณที่นี้ที่ยายมะนาวปลูกไว้นี่เป็นพลับพลึงด่างค่ะเพื่อนๆ พลับพลึงด่างนะคะทุกคน พลับพลึงด่าง เป็นต้นไม้เสริมสิริมงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะ การปลูกพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน การที่เราอยากปลูกพลับพลึงด่างพลับพลึงด่าง ปลูกได้ด้วยแขนงนะคะ แขนงเล็กๆเห็นไหมคะ แขนงเล็กๆกำลังแตกออกมาเห็นไหมคะ พลับพลึงด่างจะมีสีสองสีนะคะ จะมีสีขาวนะคะเพื่อนๆ ก้านใบจะเป็นก้านยาวเรียวนะคะ ก้านยาวมากๆนะคะ ถ้าสมบูรณ์จริงๆเกือบสองเมตรเลยค่ะ เมตรห้าสิบน่าจะได้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ เมตรกว่าๆค่ะ เมตรสามสิบนะคะ นี่คือถ้าเขาสมบูรณ์มากๆ ถ้าเขาอ่าใบสมบูรณ์ ต้นแข็งแรงอ่าให้ปุ๋ยให้ดินแบบสมบูรณ์แบบเต็มร้อยนะคะ เขาจะพุ่มใหญ่กอใหญ่มากๆนะคะ บ้านไหนถ้าปลูกไว้แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะคะ ต้นพลับพลึงด่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหม สวยงามมากๆค่ะ ต้นเดียวใบเดียวนะคะ จะเป็นใบนะคะ คล้ายๆใบเตยนะคะ ทุกคนคล้ายๆใบเตยแต่เป็นใบที่ใหญ่มากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สมบูรณ์มากๆค่ะ ต้นนี้ที่ยายมะนาวปลูกไว้ข้างๆบ้านนะคะ จะปลูกไว้ข้างบ้านหรือว่าหน้าบ้านก็ได้นะคะ พลับพลึงด่างจะไม่ชอบแสงแดดมากนะคะ เพื่อนๆ จะชอบแดดรำไรนะคะ ปลูกไว้ต้องมีที่มุงหลังคาให้เขาแบบนี้ค่ะ ที่มุงบังแสงแดดให้เขานะคะ เขาจะเป็นพืชที่ว่าตระกูลที่ว่าเป็นว่านนะคะ เป็นว่านก็ว่าได้นะคะ การจะขยายหน่อนะคะ ขยายหน่อขยายการปลูกนะคะ เราใช้นี่ค่ะ ใช้หน่อเล็กๆนะคะ หน่อเล็กๆ นี่ยายมะนาวยังไม่ได้แยกนะคะ ยังไม่ได้แยกออกให้เขานะคะ เพราะว่ากอใหญ่แล้วนะคะ กอใหญ่มากๆ การปลูกนะคะ ใช้ดินทั่วไปปลูกได้ค่ะ ใช้ดินทั่วไปปลูกได้ จะปลูกใส่กระถางก็ได้ หรือว่าจะปลูกใส่พื้นดินธรรมดาก็ได้ ถ้าปลูกใส่กระถางจะงามมากๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ใส่กระถางก็จะสวยงามทำเป็นต้นไม้แคระก็ได้นะคะเพื่อนๆ เอาวางที่บ้านของเราบนบ้านบนระเบียงได้เลยนะคะ ต้นพลับพลึงด่างนะคะ ตัวนี้คือพลับพลึงด่างนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่อ่ามีอยู่แต่ว่าไม่รู้จักชื่อ คือชื่อของต้นไม้ชนิดนี้คือพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน พลับพลึงด่างจะออกดอก ให้เราได้ดูดอกชมดอกตลอดปีตลอดทั้งปีนะคะ ทุกคนดอกของเขาจะมีลักษณะนี่ค่ะ กลีบดอกนะคะ กลีบดอกจะเป็นก้านยาวๆนะคะ แล้วก็จะมีเกสรสีเหลืองนะคะ มีก้านเป็นสีขาวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ การขยายพันธุ์ของพลับพลึงด่างก็คือขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะคะ จะขยายพันธุ์ด้วยหน่อเท่านั้นนะคะ ถ้าเอาหน่อนี่ค่ะ แยกหน่อนะคะ แยกหน่อ แยกใบ แยกใบ แยกกระถางให้เขาด้วยหน่อเล็กๆนะคะ เขาจะ อ่า ถ้าปลูกดีๆ เขาจะขึ้นอย่างงามนะคะ จะเป็นต้นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆบ้านชอบปลูกนะคะ เพราะว่าพลับพลึงด่างจะออกดอกให้เราได้เชยชมตลอดฤดูเลยนะคะ ทุกคนถ้าเลี้ยงดีๆเนาะ นี่ของยายมะนาวเห็นไหมคะ ดอกยังบานไม่สุดนะคะ ยังบานไม่เต็มที่ ยังบานไม่หมดนะคะ ช่อดอกใหญ่นะคะ ก้าน ก้านของของดอกนะคะ จะเป็นก้านเรียวยาวนะคะ ดอกตูมจะมีลักษณะ อ่า คล้ายๆลำเทียนนะคะ คล้ายๆลำเทียนนะคะ พอแตกช่อออกมาแล้ว แตกบานออกมาแล้ว เขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้คือสมบูรณ์มากๆค่ะ เขาจะเป็นดอกแฝดนะคะ ทุกคนจะมีเกสรเล็กๆสีเหลืองนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็กลีบดอกจะเป็นสีขาวเรียวๆ จะ จะกลิ่นจะไม่ค่อยหอมนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้จะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ช่อดอกจะไม่มีกลิ่นหอมนะคะ ทุกคน เป็นต้นพลับพลึงด่างที่สวยงามมากๆ พลับพลึงมีหลายชนิด มีหลายแนวนะคะ มีหลายอย่างนะคะ ทุกคน แต่ต้นที่ยายมะนาวเลี้ยงไว้นี้คือเป็นต้นพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน ทำไมต้องเรียกว่าพลับพลึงด่าง เพราะว่าต้นพลับพลึงต้นนี้จะมีสองสี จะมีสีขาวนะคะ ทุกคน จะมีสีขาวเป็นริ้วๆตามใบ นี่เห็นไหมคะ ก็เลยต้องเรียกชื่อเขาว่าเป็นพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน การปลูกปลูกได้ง่ายๆนะคะ เขาชอบมากๆก็คือปุ๋ยคอกนะคะ มูลของวัวนะคะ มูลวัวหรือว่าปุ๋ยขี้วัวนั่นเองค่ะ เอามาบำรุงของเขานี่เขาจะแตกดอกออกให้เราได้เต็มเต็มกอเลยนะคะ เพื่อนๆจะเต็มกอเลยนี่ค่ะ การที่เราอยากปลูกเป็นไม้แคระก็ทำได้นะคะ ทุกคน แต่ยายนาวปลูกใส่นี่ค่ะ บ่อซีเมนต์ใหญ่ๆนะคะ ยายมะนาวจะปลูกใส่บ่อซีเมนต์ใหญ่ๆนี่ค่ะ เพราะว่าจะได้เป็นกอใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวยายมะนาวจะขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์เดี๋ยววันหลังยายมะนาวจะพาเพื่อนๆขยายพันธุ์ของพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน ต้นพลับพลึงด่างสวยๆค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ของยายมะนาวอีกหนึ่งต้นอีกหนึ่งชนิดก็คือพลับพลึงด่างนี่เองค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะ พลับพลึงด่างของยายมะนาวกอใหญ่มากๆนะคะ ทุกคนกอนี้ ถ้าเอาคนโอบก็น่าจะประมาณสองคน สองสามคนนะคะ โอบ โอบรอบๆกอของต้นพลับพลึงด่างนะคะ ทุกคน สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าพลับพลึงด่างนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอบคุณมากมาย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า วันหลังยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ต่างๆ ต้นไม้หลายๆชนิดที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะเพื่อนๆ มีหลายชนิดมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ให้ยายมะนาว เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณค่ะ